สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูนะครับวิธีการ ชำระเบี้ยประกันชีวิตของ ประกันอาคเนย์นะครับด้วยตัวเองแบบออนไลน์นะครับ ซึ่ง เมื่อก่อนเนี้นะครับเขามีใบแจ้งยอดเข้ามาเราก็สามารถที่จะนำใบแจ้งยอดเนี่ยนะครับไป ชำระที่ธนาคารได้แต่ตอนนี้นะครับเขาเปลี่ยนเป็นระบบออนไลน์นะครับก็คือนะครับเมื่อก่อนก็มีแอป splus นะครับแต่ตอนนี้เขาย้ายมาทำเป็น Line Official นะครับให้เรา ทำการ ดูข้อมูลเช็คข้อมูลแล้วก็ชำระเบี้ยผ่านทาง Line นะครับ Line ที่ว่านะครับคลิปกันก่อนหน้านี้นะครับผมก็เคยแนะนำไปแล้วก็คือเป็นไทยกรุ๊ปนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับไทยกรุ๊ปนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมได้แนะนำวิธีการ เพิ่มนะครับไทยกรุ๊ปเนี่ยนะครับเข้ามาเป็น เพื่อนแล้วนะครับตอนนี้ ก็มีแล้วนะครับก็เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอเข้ามาตรงนี้แล้วครับในหน้าของ ตรงนี้ให้เราเนี่ยนะครับทำการ ล็อกอินนะครับด้วยอีเมลแล้วก็รหัสผ่านที่เราได้สมัครเอาไว้นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับให้เราเลื่อนหานะครับ เมนูที่ขึ้นตรงนี้นะครับบริการลูกค้า se life อาคเนย์ประกันชีวิตนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับให้เรา กดเข้าไปตรง กรมธรรม์ ประกันบุคคลตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมานะครับเป็น โปรดตรวจสอบข้อมูลนะครับการที่จะเข้ามาในส่วนของตรงนี้ได้นะครับเราจะต้องล็อกอินด้วยอีเมลแล้วก็รหัสผ่านที่เราได้ลงทะเบียนเอาไว้ก่อนนะครับหากใครที่ยังไม่ทันได้ลงทะเบียนก็ต้องกดลงทะเบียนก่อนนะครับพอมาถึงตรงนี้แล้วเราตรวจสอบข้อมูลเสร็จแล้วเราก็กดไปตรง ยืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับกดยืนยันเข้าไปนะครับว่าข้อมูลของเราถูกต้องพอเราเข้ามาตรงนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะมีOTP ให้เรากรอกนะครับเราก็หากมีนะครับมีการแจ้งขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เรากดไปจากข้อความเนี่ยก็กรอกเข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับหรือว่าหากท่านใดที่ไม่มีแล้วครับระบบการนำเข้า OTP ด้วยข้อความนะครับก็ให้เรากดเข้าไปดูนะครับนี่นะครับแล้วก็ดูรหัส OTP ของเรานะครับพอเราเห็นรหัส OTP แล้วเราก็กรอกเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นมาแล้วก็กดไปที่ นี่นะครับคำว่ายืนยัน OTP ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไปครับ หาก OTP ถูกต้องเขาก็จะพาเราเข้ามาสู่ข้อมูลของเราแบบนี้ข้อมูลของฉันนะครับให้เรากดไปตรงนี้ครับถ้าเราจะชำระเบี้ยนะครับให้เรากดไปชำระเบี้ยปีต่อนะครับ ประกันปีต่อไปนะครับนี่ชำระเบี้ยประกัน ปีต่อไปตรงนี้นะครับนี่กดเข้าไปครับ พอกดเข้ามานะครับเรามี ประกันอยู่กี่ฉบับนะครับเขาก็จะแจ้งขึ้นมาแบบนี้ของผมมีอยู่2ฉบับนะครับมีอยู่2ฉบับและก็ฉบับหนึ่งนะครับนี่นะครับฉบับนี้นะครับก็จะถึงสิ้นสุดนะครับวันครบกำหนดก็คือวันนี้นะครับ27 พฤษภานะครับผมจะชำระตรงนี้นะครับก็ผมก็กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ดูข้อมูลนะครับกดเข้าไปดูข้อมูล เนี่ยนะครับพอกดเข้ามาดูข้อมูลนะครับเขาก็บอกว่าชำระเบี้ยนะครับเบี้ยที่ต้องชำระ 27,776 บาทนะครับเมื่อตรวจสอบถูกต้องแล้วก็ให้กดชำระเบี้ยแบบออนไลน์นี่นะครับเขามีให้กดแบบออนไลน์นะครับแล้วก็กดเข้าไป กดออนไลน์เข้าไปแบบนี้นะครับ พอเข้ามาสู่หน้าต่างของ ช่องทางการชำระเงินนะครับเขาก็มีอยู่3ช่องทางด้วยกันก็คือ1ชำระผ่าน banking นะครับธนาคารออนไลน์นะครับหรือว่าชำระด้วย QR code พร้อมเพย์นะครับแล้วก็ชำระด้วยบัตรเดบิตหรือเครดิตนะครับหรือบัตรกดเงินสดพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่าหากเราต้องการที่จะเข้าไปชำระนะครับ ผ่าน banking เนี่ยนะครับมันจะมีอะไรบ้างนี่นะครับ banking ก็จะมีอยู่3ธนาคารนะครับธนาคาร กสิกรนะครับธนาคารกรุงศรีแล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับอยู่3ธนาคาร เดี๋ยวผมขอกลับเข้าไป เลือกเป็น ผมจะพาชำระด้วย QR พร้อมเพย์นะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยไม่มี3ธนาคารที่ว่านี้นะครับก็จะสาธิตด้วยวิธีการชำระผ่าน QR พร้อมเพย์ตรงนี้นะครับผมก็กดเข้าไปตรง QR พร้อมเพย์นะครับแบบนี้นะครับเขาก็แนะนำนะครับว่าให้เราทำการบันทึกนะครับ QR ลงในเครื่องแล้ว นำไปชำระผ่าน Banking นะครับที่เรามีได้เลยนะครับ กดไปตรงชำระเงินตรงนี้นะครับ พอกดชำระเงินเขาก็จะสร้าง QR ขึ้นมาให้เราพร้อมกับบอกยอดที่เราจำเป็นที่จะต้องชำระเบี้ยก็คือยอดตรงนี้นะครับก็ให้เรานะครับเดี๋ยวให้เราจับนะครับภาพหน้าจอของเราเอาไว้นะครับจับภาพหน้าจอเอาไว้นะครับเป็นการบันทึกนะครับ จับภาพหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ย่อเอาไว้นะครับ ย่อเอาไว้แล้วก็ผมไปชำระด้วย banking ที่ผมมีวันนี้ผมจะชำระด้วย banking K PLUS ก็แล้วกันนะครับ ถ้าทำแบบนี้นะครับ ธนาคารอื่นที่ ไม่ได้ ชำระด้วย banking ได้ก็จะสามารถชำระได้นะครับ เช่นธนาคารกรุงไทยธนาคารอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมเข้ามาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะ กดไปตรงนะครับสแกนนี่นะครับ กดไปตรงสแกนนะครับนี่สแกน นะครับ กดไปตรงสแกนเพื่อจ่ายหรือรับเงินนะครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วให้เลือกไปตรงนะครับ รูปภาพตรงนี้นะครับ มุมขวานี่นะครับ กดเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกจากคลังภาพของเรานะครับ เพราะว่า กดขึ้นมาแบบนี้นะครับ กดไปตรงอัลบั้มนะครับ แล้วก็กดขึ้นมานะครับ กดรูปภาพที่เราสแกนไปเมื่อกี้นี่นะครับ ขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็กดต่อไปได้เลยนะครับ นี่กดต่อไปนะครับ นี่ มุมขวานี่กดต่อไป นี่นะครับเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ทันทีเลยนะครับว่าพร้อมกับบอกยอดว่าเรายอดที่เราต้องชำระคือเท่านี้นะครับนี่ยอดเท่านี้เราก็กดคำว่าต่อไปตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อตรวจสอบดูแล้วนะครับอันนี้เป็น QR พร้อมเพย์ที่เขาสร้างยอดให้เราอัตโนมัติ กดถัดไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับนี่กดยืนยันการชำระเบี้ยนะครับ ปึ้งเรียบร้อย พอมาถึงตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านแล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ การชำระเงินเราก็สามารถเห็นไหมครับ มีการหักยอดไปแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะได้ชำระเบี้ยประกันนะครับ ชีวิตของอาคเนย์ แบบออนไลน์ได้ง่าย ๆนะครับ ไม่ต้องรอใบนะครับ ตอนนี้เขาไม่มีใบให้เราแล้วนะครับ เขาให้เราทำเป็นระบบออนไลน์หมดแล้ว เราก็ออกจากระบบไปได้เลยนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆท่านที่กำลังมองหาวิธีการชำระเบี้ยประกันชีวิตของอาคเนย์อยู่นะครับ ก็ได้ สาธิตการชำระให้ดูแล้วนะครับคลิปนี้คงจะเอาไว้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ